ค่ะทุกคนมาดูลักษณะนะคะ ต้นนี้นะคะเขาเป็นแผลยาวเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าแล้งนะคะ ช่วงนั้นน่ะเขาป่วยแล้วทีเนี้ยโดนแดดแผดเผาแล้วทีนี้เขาเสียเซลล์ตรงผิวหนังของเขานะคะ ทุกคนเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเราพ่นยาเราก็เอา
เมื่อวานตอนเย็น
ตอนเย็นเนาะเราเอาปืนพ่นอ่ะฉีดจี้
เอาหัวพ่นยา
จี้จี้จี้ให้เขา
ให้เปลือกมันหลุด
เปลือกหลุด แต่โดยรวมน้องหายแล้วนะคะ ดูนะคะเขามี
เนี่ย แดดเผาจนสุกเนาะ
สุก
เปื่อย
แล้วทีนี้เขาแบบห่อหุ้มและเริ่มมีเนื้อเยื่อห่อหุ้มมาแล้ว นะ
ทีนี้เราก็จะป้องกัน
ทุกคน
มอด
ป้องกันมอดก็ปันอะไรด้วยอะไรเนี่ย ด้วยสเปรย์นะคะอ้าวซีดเลย
ถ้าเราไม่ฉีดมอดมันจะเจาะ
ใช่นะคะ ก็ป้องกันแบบนี้ไปเลยนะคะ เนี่ยเราใช้กระป๋องสีทาเลยสีอะไรก็ได้ค่ะไม่เน้นสีแต่เราชอบสีแดง <laughs> ค่ะมาดูอีกต้นนะคะ ทุกคนเนี่ยต้นนี้หนักเลยนะคะ อาการหนัก
หนักกว่าเขาเลยเนี่ย
หนักมากเลย แต่ว่านางก็ฟื้นตัวแล้วนะคะ
เมื่อวานฉีดยาแล้วก็เอาปืนพ่นยาแล้วน่ะหัวพ่นยาน่ะ
ปืนเราเอาปืนพ่นยาเอาหัวพ่นยานะถลอกออกนะคะฉีด
ฉีดกระเด็นกระดอนออกเลย
เอาเปลือกเอาอะไรออกนะคะ แล้วทีนี้มันก็เหลือแต่กระดูกนะคะ เหลือแต่กระดูกนะคะ เราก็จะมา พ่นนะคะพ่นสีนะคะสเปรย์เพื่อป้องกันมอดกันแมลงเจาะนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยนะคะ
โอ้
นางก็ห่อหุ้มแล้วนะคะ มีเนื้อเยื่อแตกเข้ามาหุ้มแล้วนะคะ ดูใกล้ๆนะคะนี่เนื้อเยื่อเขานะคะ
อาการหนักมากเลย
เนี่ย อาการที่ว่าเจอแล้งมันแผดเผานะคะ ช่วงนั้นโอ้ย
แดดเผามันไม่มีใบเนาะ
มันสาหัสจริงๆนะคะ ช่วงหน้าแล้งเมษาเมื่อผ่านมานะคะ
ร้อนมาก ร้อนไม่ร้อนนะครับดูสภาพนะครับนี่แดดเผา
ร้อนเกินนะคะ ร้อนมากเลยจนแดดแผดเผาจนสุกทั้งต้นนะคะ ทุกคน
สุกทั้งต้นเลยนะ
ไม่คิดว่าเขาจะได้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นก็เริ่มแตกใบแตกอะไร แต่จะให้น้องสมบูรณ์เหมือนเดิม ให้สมบูรณ์แบบมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ
มันเป็นไปไม่ได้
เราก็ มีต้นแล้วเราก็เลี้ยงเอาไว้นะคะ ก็ปลูกแซมบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ทำกันดูแลกันต่อไปยาวๆนะคะ นี่ก็จะพ่นสเปรย์นะคะ
ดูเด้อ
เพื่อป้องกันมอดนะคะ
งั้นมอดเจาะ
เนี่ยพ่นไปเลยค่ะเนี่ยสีแดงนะคะ แจ่มเลยนะคะ ทุกคน หรือใครจะเอาแบบสลับสีก็ได้นะคะ สีแดงสีเขียวสีเหลืองนะเป็นแถบๆก็ได้นะคะ <laughs> เห็นงานแบบมวลๆนะพี่น้องเนาะ นะคะ เนี่ยเราก็ใช้ สีสเปรย์แบบนี้เลยนะคะ บางท่านก็เอายามอดยาอะไรมาทาก็ได้แล้วแต่นะคะ ทุกคน เนี่ยเห็นไหม ทาพ่นให้ทั่วๆไปเลยนะเนี่ย เนี่ยสีสเปรย์มันใช้ง่ายนะคะ มันฉีดพ่นฟุดฟุดไปเลย นะ ง่ายดี เนี่ยเอาให้เรียบให้กริบเลยนะคะปิดแผลให้มิดเลยนะคะ ที่เขาเห็นแก่นนะที่มันเป็นแก่น
ป้องกันเชื้อราได้ด้วย
ป้องกันเชื้อราได้ด้วย แล้วก็มอดแมลงเจาะได้ด้วยนะคะ สีสเปรย์นี่ดีดีนะคะพี่น้อง <laughs>
ใช้ง่าย
เออ มันใช้ง่ายนะคะ ก็พยายามอย่าถือยอดใบมันก็แล้วกันนะคะ
ปลูกมั่งก็ไม่เป็นไรหรอก
เออไป <laughs> นะ ก็มีหลายต้นอยู่แบบนี้นะคะ ที่เมื่อคืนเจอ เพราะว่าเราประมาณสามต้นนี่แหละ เดี๋ยวจะไปดู
เจออยู่เนี่ย
ไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ